สวัสดีครับท่านผู้ฟัง พบกันอีกเช่นเคยกับสายกลางชาแนล วันนี้จะมาขอเล่าถึง ธารน้ำแข็งอันตรายที่สุดในโลกกำลังแตกมาติดตามการละลายของธารน้ำแข็งขนาดมหึมาทั้งสองแผ่นนี้กันต่อนะครับว่าจะส่งผลกระทบระดับน้ำทะเลและชีวิตการเป็นอยู่ของผู้คนบนโลกใบนี้อย่างไร ลองมาฟังกันดูนะครับปัญหาระดับน้ำทะเลเพิ่มสูงซึ่งกำลังส่งผลกระทบต่อหลายพื้นที่ทั่วโลกมีความเสี่ยงจะรุนแรงขึ้นเร็วกว่าที่เคยคิดไว้เมื่อนักวิทยาศาสตร์พบว่าธารน้ำแข็งสำคัญของขั้วโลกใต้กำลังแตกเร็วขึ้นกว่าเดิมจากภาพดาวเทียมทำให้รู้ว่าธารน้ำแข็งขนาดใหญ่ที่สุดของขั้วโลกใต้กำลังเผชิญวิกฤตการณ์ซึ่งก่อให้เกิดกังวลอันตรายที่ส่งผลให้หิ้งน้ำแข็งทลายลงในอนาคตการเพิ่มขึ้นของระดับน้ำทะเลไม่ได้ส่งผลกระทบอย่างเห็นได้ชัดเจนในทันทีแต่จะค่อยๆสะสมพลังและสร้างความเสียหายมากขึ้นโดยที่เราไม่รู้ตัวระดับน้ำทะเลสูงขึ้นวิกฤตที่ค่อยๆคืบคลานเข้ามาในช่วงทศวรรษที่ผ่านมาความสูงเฉลี่ยของน้ำทะเลทั่วโลกเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องแม้จะไม่ถึง1 ชั่วโมงต่อปีแต่มันสะสมมาเรื่อยๆจนในปัจจุบันระดับน้ำทะเลสูงขึ้นกว่าค่าเฉลี่ยในปีค.ศ. 1900 ราว 13-20 เซนติเมตรแล้วนับเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เพราะก่อนยุคปี 2000 ระดับน้ำทะเลโลกไม่เปลี่ยนแปลงมากนักโดยช่วงปี 1900 ถึง 1990 ระดับน้ำทะเลเพิ่มขึ้นเฉลี่ยปีละ 1.2 ถึง 1.7 มิลลิเมตรแต่ในปี 2000 ตัวเลขกลับเพิ่มขึ้นเป็นปีละ 3.2 มิลลิเมตรและ 3.4 มิลลิเมตรในปี 2016 นักวิทยาศาสตร์เห็นตรงกันว่าความเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศที่เราเห็นอยู่กันทุกวันนี้ส่วนใหญ่เกิดจากฝีมือมนุษย์และระดับน้ำทะเลก็เริ่มสูงขึ้นในช่วงปลายทศวรรษที่ 1800 ไม่นานหลังจากมนุษย์เริ่มเผาถ่านหินก๊าซธรรมชาติและเชื้อเพลิงฟอสซิลเพื่อใช้เป็นพลังงานสร้างคาร์บอนไดออกไซด์ขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศก๊าซตัวนี้ดูดความร้อนจากดวงอาทิตย์และกักเก็บเอาไว้ทำให้ชั้นบรรยากาศโลกร้อนขึ้นและเมื่อโลกร้อนขึ้นก็เกิด2ปัจจัยที่ทำให้ระดับน้ำทะเลเพิ่มสูงขึ้นอย่างแรกคือการละลายของน้ำแข็งบนแผ่นดินอย่างเช่นธารน้ำแข็งและผืดน้ำแข็งที่เพิ่มน้ำลงในทะเลและอย่างที่สองคือการขยายตัวของน้ำอุ่นกินพื้นที่น้ำเย็นมากขึ้นส่งผลให้ปริมาณน้ำในทะเลเพิ่มสูงขึ้นธารน้ำแข็งอันตรายที่สุดในโลกกำลังแตกอย่างที่ระบุไปข้างต้นว่าการละลายของธารน้ำแข็งเป็นส่วนหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้ระดับน้ำทะเลเพิ่มสูงขึ้นในวันที่ 14 กันยายน 2020 ผ่านมา ก็มีข่าวที่ไม่สู้ดีนักสำหรับสถานการณ์น้ำแข็งขั้วโลกเมื่อธารน้ำแข็งไพไอซ์แลนด์กับธารน้ำแข็งทเวสในทะเลอามันเซนทวีปแอนตาร์กติกาหรือขั้วโลกใต้กำลังแตกตัวมากขึ้นซึ่งอาจส่งผลให้ระดับน้ำทะเลเพิ่มขึ้นในระดับสูงการละลายของธารน้ำแข็งขนาดมหึมาทั้งสองในช่วงที่ผ่านมามีส่วนทำให้น้ำทะเลโลกเพิ่มขึ้นคิดเป็น 5% ของปริมาณที่เพิ่มขึ้นทั้งหมดโดยธารน้ำแข็งทเวสเป็นหนึ่งในก้อนน้ำแข็งขนาดใหญ่และไม่มั่นคงที่สุดในแอนตาร์กติกามีพื้นที่มากกว่า 192,000 ตารางกิโลเมตรใกล้เคียงกับรัฐฟลอริดาธารน้ำแข็งทั้งสองยังทำหน้าที่เป็นเหมือนหลอดเลือดเชื่อมต่อผืดน้ำแข็งแอนตาร์กติกตะวันตกกับมหาสมุทรด้วยการอยู่รอดของมันสำคัญถึงขนาดที่สหรัฐกับสหราชอาณาจักรต้องทุ่มเทงบประมาณหลายล้านดอลลาร์เพื่อศึกษาวิจัยเพราะหากธารน้ำแข็งทั้งสองหายไปก็อาจกลายเป็นตัวจุดชนวนให้เกิดการถล่มเป็นวงกว้างของผืดน้ำแข็งแอนตาร์กติกตะวันตกซึ่งมีมากพอจะเพิ่มระดับน้ำทะเลได้ถึง10 ฟุตและผลการศึกษาใหม่ที่เผยแพร่ผ่านวารสารวิทยาศาสตร์เล่มหนึ่งเมื่อ 14 กันยายนที่ผ่านมาแสดงให้เห็นรอยแยกและรอยแตกมากมายบนธารน้ำแข็งทั้งสองบ่งชี้ว่าระบบเบรกตามธรรมชาติที่ป้องกันไม่ให้น้ำแข็งของไพไอซ์แลนด์กับทเวสไหลออกสู่ทะเลกำลังอ่อนแอลงและความเสียหายที่เกิดขึ้นตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมาก็ยิ่งทำให้การถดถอยของธารน้ำแข็งรวดเร็วขึ้นและมีความเป็นไปได้ที่หิ้งน้ำแข็งของมันจะพังทลายลงในอนาคตกำลังเกิดอะไรขึ้นกับธารน้ำแข็งไพไอแลนด์กับทเวสระบบเบรกดังกล่าวเกิดขึ้นจากหิ้งน้ำแข็งซึ่งเป็นแผ่นน้ำแข็งลอยน้ำขนาดใหญ่ที่แผ่ขยายจากขอบนอกของธารน้ำแข็งออกไปในมหาสมุทรโดยในขณะที่มันแผ่ขยายออกไปในน้ำจะถูกแช่แข็งไปบนไหล่เขาหรือเกาะต่างๆและยึดตัวกับพื้นทะเลทำให้มันกลายเป็นเหมือนระบบเบรกตามธรรมชาติไม่ให้น้ำแข็งไหลออกไป แต่ผลการศึกษาใหม่ซึ่งใช้การวิเคราะห์ภาพถ่ายดาวเทียมตั้งแต่ค.ศ. 1997 ถึง 2019 พบว่าพื้นที่ที่เรียกว่าขอบเฉือนซึ่งเป็นจุดที่น้ำแข็งซึ่งไหลออกสู่ทะเลอย่างรวดเร็วมาพบกับน้ำแข็งที่ไหลช้าหรือก้อนหินเบื้องล่างจนทำให้เกิดแรงเสียดทานและชะลอการไหลของน้ำแข็งกำลังอ่อนแอลงทำให้น้ำแข็งไหลออกไปเร็วขึ้นประกอบกับน้ำทะเลอุ่นที่กัดเซาะด้านล่างของหิ้งน้ำแข็งจนมันเปราะบาง ทำให้ขอบเฉือนบางจุดเริ่มแตกเป็นชิ้นๆหมายความว่าตอนนี้น้ำแข็งจากธารน้ำแข็งทเวสจะเพิ่มลงสู่ทะเลไวยิ่งขึ้นอีกธารน้ำแข็งขั้วโลกกำลังเผชิญวิกฤตเรื่องที่น่ากลัวเกี่ยวกับธารน้ำแข็งไพรซ์ไอแลนด์และทเวสยังไม่หมดเพียงเท่านี้เพราะผลวิจัยอีกฉบับที่เปิดเผยเมื่อสัปดาห์ก่อนพบว่ามีช่องทางอยู่ลึกลงไปในทะเลใต้ธารน้ำแข็งทเวสซึ่งอาจทำให้น้ำทะเลอุ่นไหลเข้าไปละลายน้ำแข็งจากภายในได้และนี่อาจเป็นสาเหตุที่ทำให้อัตราการละลายของธารน้ำแข็งทั้งสองเพิ่มขึ้นมากกว่า 5 เท่าในช่วง 3 ทศวรรษที่ผ่านมา และเมื่อระดับน้ำทะเลสูงขึ้นจะส่งผลกระทบอย่างไร ผลกระทบจากการเพิ่มขึ้นของระดับน้ำทะเลไม่ใช่จู่ๆจะมีคลื่นยักษ์ถาโถมท่วมบ้านเรือนเหมือนกับในภาพยนตร์แต่สัญญาณแรกของมันคือพายุต่างๆหรือแม้แต่คลื่นสูงจะก่อความเสียหายมากขึ้นเหตุน้ำท่วมน้อยใหญ่จะเกิดบ่อยขึ้นพื้นที่ชายฝั่งจะถูกกัดเซาะไปทีละเล็กทีละน้อย ซึ่งทั้งหมดนี้กำลังเกิดขึ้นอยู่ในปัจจุบันการเพิ่มขึ้นของระดับน้ำทะเลยังทำให้เส้นแนวชายทะเลขยับเข้ามาในแผ่นดินมากขึ้นส่งผลให้คลื่นพายุหนุนซัดฝั่งเข้าท่วมชุมชนได้ง่ายขึ้นซึ่งจะทำให้เกิดปัญหาเรื่องการบุกรุกของน้ำเค็มทำลายพืชผลทางการเกษตรและเปลี่ยนแปลงสารเคมีในดินน้ำเค็มยังสามารถไหลเข้าสู่แหล่งเก็บน้ำบาดาลทำให้ดินเค็มเกินกว่าจะเพาะปลูกแม้ว่าผลกระทบดังกล่าวจะเกิดขึ้นอย่างช้าๆถึงช้ามากแต่หากมนุษย์ยังไม่สามารถควบคุมการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ได้ภายในไม่กี่ทศวรรษข้างหน้าพื้นที่ชายฝั่งที่เป็นพื้นที่ของประชาชนกว่า 470 ถึง 760 ล้านคนจะจมอยู่ใต้บาดาลและลูกหลานของเราจะกลายเป็นผู้ที่ต้องรับเคราะห์สำหรับเรื่องราวที่ได้นำมาเสนอก็ได้จบลงเพียงเท่านี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังนะครับสาธุ